เอาสบายดีพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคน มื้อนี้ก็อยู่ในช่อง My Bounkhong Channel เนาะมื้อนี้เฮา มาเนี่ยมาพามาย่างเลาะไร่เลาะทุ่ง มื้อนี้ว่าสิขึ้นไปหาหอยหอมอยู่เทิงภูเนาะ กุบแปลขนาดกุบนี่ ทอฟ้าหอยนี่น้อยๆหนึ่ง สิก็ว่ากุบ เป็นตะไดอยู่บ่
เดี๋ยว
ไฟสวยหลายมื้อนี้ เป็นสิแปดโมงนะหอยบ่เข้าดีบ่ได้บ่
โอ้ยไม่ดี
น้องบัวของเฮาเนาะ น้องบัวของเพิ่นนี่แหละ
เอาจังหน่อย
อิหยัง
อย่าเปียกเลย
โอ้บ่เอาดอก น้ำที่เขาเกือบ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาพี่น้อง เขากำลังเขียวเขากำลังนำหน้าแล้ว ประมาณเดือนปลายนี่แหละ
ไม่คิดดี
เอาเฮาขอเดินทางก่อนเนาะไปฮอดภูเดี๋ยว สิถ่ายให้เบิ่งใหม่ เอาตอนนี้เฮาก็มาฮอด ห้องนะเนาะห้องเป็นห้องน้อยๆ เป็นห้องน้ำดีลงมาจากภูเนาะ นี่สิเป็นดีเขา ดีใส่จับปลาดีตอนหน้า หาเราใหม่ไปนำจังหวะนี่ ไปไปกันต่อ ตอนนี้เฮาก็เข้าใกล้ สิฮอดตีนภูแล้วเนาะกำลังสิฮอด ห้วยห้วยกระตึบ ตอนนี้เราก็ฮอดเถียงนา แถวตีนภูเขาแล้วเนาะ เถียงนาลุงเราเองนี่แหละ มีคนอยู่อยู่บ่คือสิมีอยู่ดอก ว่าเห็นควันไฟ เป็นตาม่วนพี่น้อง
อีซ่ากูกวนแท้ นะพูดไป
ไปไป <laughs> ฮัดเดียวฮัดอยู่บ้านบ่ โอ้ ว่าสิชวนขึ้นภูน้ำ แบบตอนยังหน่อยโดพี่น้อง ไต่คอน คากเป็นคาก ไก่ฮอดแล้ว นี่ก็จะเป็นห้องผู้พี่น้อง น้ำไหลมาจากผู้นี่ เป็นหิน หินไหลลงมาจากภูใหม่ๆขึ้นนี่ เนาะ ตอนนี้เราก็ฮอดตีนภูแล้ว กำลังสิเดินทางขึ้น เราจะไปทางไหน น้ำเย็นเย็นพี่น้อง น้ำพุน้ำหิน จังหวะนี้ฮะก็ดื่มน้ำกินเนาะพี่น้องเนาะ ดื่มน้ำถือมากิน ดื่มถือน้ำมากิน
แล้วขี่รถจักรกัน
<laughs> ถ้าดื่มถือน้ำมากิน จำเป็นสิได้กินน้ำพุ ตอนนี้ย่างมากกับคอแห้งแล้วเนาะ บ่ไหว สิได้กินน้ำพุอีดีละ เจ็บท้องก็จำเป็นเจ็บแหละ มันสิตายคอแห้ง เด้ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดเที่ยงหน้าตีนภูเพิ่นแล้ว แต่ว่าบ่ทันฮอดจุด บ่ทันฮอดจุดที่เราสิพักผ่อนเนาะ มันสิมีจุดหนึ่งที่ให้เราพักผ่อนเป็นวัดเก่า วัดอาจารย์ เราสิถ่ายพี่น้องเบิ่ง มันจะเป็นจั่งใดบางคนอาจจะเคยเห็น ตอนนี้ก็ขึ้นมาสูงพอสมควรแล้วเนาะ แต่ยังสูงบ่ทันพอ ยังอีกน้อยหนึ่งพี่น้อง ยังอีกน้อยหนึ่งก็ฮอด เอาละตอนนี้เราก็ฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ฮอดหม้องจุดพักเราแล้ว วัดจานไต อ้อ ฮอดจักเทื่อ สุดยอดดี ให้หอบหนึ่งปีเฮา โคตรฮ้อน แล้วมีอิหยังสิมาให้พี่น้องเบิ่ง หอบ อ้อ หาบ่เดี๋ยวเดี๋ยวหาบ่นั่งคักๆก่อนพี่น้อง เอ้ย เอ้ย พร้อมแล้วบ่ทุกคน พร้อมแล้วไป ไปไปหาหอยกันพี่น้อง นี่จะเป็นวัดเก่าเนาะวัดห่างเพิ่นวัดเก่า
ให้เจ้าเสากับฟังฟังเสา
เศร้าหยัง
ฟังเสาวัดดิ
โอ้
เสาหิน
เบื้องนั้นงามพี่น้องมันเป็นหน้าผา สิพาย่างไปเบิ่ง เป็นหินเก่าหินหยังเพิ่นเฮ็ดเสาเสาหิน เนาะ เป็นหน้าผา <laughs> แต่กี้มีกกจำปาหลายหลายพี่น้อง อยู่บริเวณนี้เพราะว่าเป็นวัดเก่าเนาะเบื้องนี้ ขึ้นไปเทิงเบื้องเฮาย่างมา
มาดูนี่ดิ
อิหยัง
นี่ใส่เกลืออีเตะด้วยนี่ นี่ใส่หมวกครับพ่อ
มันไฟแตก
ค่ายลูกซ้อ
ฟรีไฟ
ถือ อันนั้นแจ็คสัน
มันไฟแต้มเจ้า
อืม
<laughs>
นี่นี่คือ
ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศอื้อสุดยอดอีหลี เดี๋ยวสิมาถ่ายรูปพี่น้องเบิ่ง เฮาพาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้เนาะ เป็นอ่างอาบน้ำ แต่ก่อนแต่ข้าวพุ่นแหละ แต่ข้าวเพิ่นมาอยู่ เนาะ นี่ก็จะเป็นอ่างอ่างเลิกได้พี่น้องเลิกเติบ แต่ว่า คนเขาบ่ได้สู่ขึ้นภูบ่ได้บ่ได้วัดรักษามันก็ น้ำก็ขุ่น เขาก็บ่ได้เปล่งออกแน่ ตอนนี้ก็มาหาหอยพี่น้องเลาะหาหอย
มาดูสิดูนะ ใส่อย่างที่
เอาพี่น้องตอนนี้เขาก็ได้พอแล้วหน่วยหนึ่งเนาะ สิเป็นจังซี่เนาะ นี่หอยหอม เขากำลังไหลหน่วยหนึ่งอ้าวเขาไหลไปสิบจ้ะ
บ่มีหลาย เออนะ มีตาที่ไหนเนี่ยไม่เห็นหอย
เป็นจั่งใด
จะพูด ตามันก็แนมไม่เห็น
นี่ สองหน่วยพี่น้อง มันสวยเลยพี่น้องมันกำลังสิเข้าหูมัน
เออมันจะเขาหิน
เข้าหูอีนนะ
ให้เห็น
ว่านี้เราต้องฝ่าวหา นี่ โอ้ยเห็นยากพี่น้อง มันพรางแบบ สีเดียวกับหินเลยนะ หน่อยหนึ่ง เป็นเขาขายอย่างไรหมู เขาเขาขายอย่างไร ห้อยนี่ได้ อีกหน่อยหนึง
ได้ไม่ปวดติดค้างที่
หมุนไปด้วยพี่น้อง อ่ะเพื่อความสะดวกเนาะ เดี๋ยวตอนอันนี้เราจังสิถ่ายให้เบิ่งเป็นจุดเป็นจุดเนาะเพราะว่า ตอนนี้เราขอตัว หาก่อน โอเค เอาเนาะตอนนี้เราก็ได้ กลับเลยเนาะกลับลงมาคืนนะ อ่า บ่ได้เพราะว่าเรามาสวยเราบ่ได้ บ่ได้บ่แม่นว่าบ่ได้ดอกได้อยู่น้อยหนึ่ง ได้อยู่น้อยหนึ่ง
หิน
อืม เพราะหมายว่ามันเข้าหินก่อนนะ เราก็
ดูหินเนี่ย
ไล่ ไล่ส่ำนี้ก็บ่ซั้นดอกเพราะว่าเรามาม่วนซื่อๆมาเลาะป่า เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็สิขอฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้เด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปหน้าของข้าพเจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สิขอฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะ โอเคบ๊ายบาย